อสม.สมัยนี้กรณีเด้อเป็นข่าว เป็นเรื่องเล่าเริ่มต้นคนเห็นใดแม่นทั่วเมือง มันก็เครื่องใจแล้วคนอาสาได้ล่าลอย ยังมีอีกบ่น้อยคนพลอยซ้ำ ก็นำเอา ขันสิตามใจเจ้าเขาว่าเด้อคือกัน มาตรการนั้นสำคัญจังได้มาเด้อขอลอง ตามทำน้องป้องกันไว้โควิดเอ้ยมันจังแมน แสนลำบากใจแท้ๆมันเลยแย่ อยู่บ่เศร้า ตื่นขึ้นมาแต่เศร้าก็เฝ้าอยู่แต่ทางลาย ทางเจ้านายคุณหมอเพิ่นก็รอทุกวันมือ ถือเป็นงานสาแล้วมีแนวไหนเพิ่นก็สั่ง หวังอสม.ทุกหมู่บ้านประสาน ให้แม่นดังใจ ไปเอที่แค่สองขีดแล้วหลายงานด่วนกันทางลาย กลุ่มเป้าหมายมีไผกะไลไปโอ้ยหาเพิ่ม มีทั้งเสริมมีทั้งซ่อมมีทั้งซ้อมเรือคนป่วย ถึงเข้าสวยอีกซ้ำกำซอน น่าอ่อนใจ ทางผู้ใหญ่เพิ่นกะใส่ ให้เร็วไว้นั้นกะพอง สองมือมีทอนี้ทำดีไว้ กะบ่ทัน ในสำรวจนี้นั้นงานสำคัญนั้นละพอ ก็ต้องอสม.ล้วนๆประมวลไว้ ให้แน่เด้อ บางก็เผลอติดด้วยโควิดเอ้ยก็นำเพิ่นมันบ่เพิ่นดอกแม่ปากก็เลยลา อยู่บ่เศร้า มันก็อุกอั่งเอาซุ่มเฮาเว้ากันอยู่ ให้ลองมาเป็นเบิ่งดู ว่าอสม.นี่นั้นขยัน สู้แม่นซ้ำใด ขอแรงใจกันบ้างอย่าถากทางเด้อคุณพ่อ ขอเมตตาอสม.ขอกรุณามาให้บางอย่าวางถิ่ม แม่นปล่อยปลา อย่าวางถิ่ม แม่นปล่อยปลาเด้อละหนอไอ โอ ยละนา โอ้ยจังสลับพี่น้องเอ้ย โปรดเมตตากรุณา เห็นใจอสม.เนี่ยเด้ออสม.ละพอแห้งแล้วเดี๋ยวนี้ เมื่อยหลาย อยากได้กำลังใจจากพี่จากน้อง จากคนไทยทุกคนอสม.อุกอั่งพอแห้งแล้ว <laughs> โอ้ยจักเสียดจังใดเนาะ ซอยกัน ทุกคนต่างทำหน้าที่โปรดเห็นใจอสม.เนี่ยได้พี่น้องเด้อ สาธุ